ผัดฉ่าปลากระเบนค่ะ
Clear River
วันนี้นะคะเคียบจะผัดฉ่าปลากระเบนค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะทำยังไงไม่ให้ปลากระเบนคาวค่ะ ไปดูเลยค่ะ ปลากระเบนค่ะ พริกชี้ฟ้าซอย กระชายซอย พริกแกงผัดฉ่า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย รสดี ผงนัวหรือผงชูรสค่ะ ลวกปลากระเบนก่อนนะคะ เอาน้ำใส่หม้อ เกลือใส่ลงไป1ช้อนกาแฟค่ะ แล้วก็ปลากระเบนก็หั่นเป็นชิ้นๆแว่นๆนะคะ พอคำค่ะ แล้วก็ลวก ให้สุก แล้วก็ถึงจะเอาไปผัดฉ่าจะไม่คาวนะคะ กระทะเลยนะคะ น้ำมันโอลีนค่ะ1ช้อนแกง พริกแกงค่ะ1ขีดใส่ลงไปเลย รสเลยนะคะ ใส่ลงไปในปลากระเบนที่เราลวกไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ซอสฝาเขียว1ช้อนแกง ซอสน้ำมันหอย1ช้อนแกง แล้วก็ ซีอิ๊วขาว1ช้อนแกงน้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ รสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ลงไปในนี้เลย ฉุนมาก ฉุน ต่อจากนั้นนะคะพริกชี้ฟ้าซอยค่ะ10เม็ด กระชายซอยนะคะ10หัว ใบมะกรูด10ใบ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โทษทีชิมเลยค่ะ ร้อน โอเคค่ะ ใช้ได้ ไม่คาวเลย ปลากระเบนผัดฉ่าสูตรไม่คาวนะคะ เพื่อลองไปทำกินกันดูนะคะ สูตรนี้ไม่คาวแน่นอนค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย